สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับ ผมแฟนคลับ FC สู่คู่สู่คนครับ ก่อนอื่นกะ ตอนนี้อยู่สำนักงานนะครับ เข้ามาเบิ่งว่าผู้ใดอยู่ผู้ใดเมือนะครับ หรือว่าผู้ใดยังอยู่แน่นะครับ กินข้าวกินน้ำจังใดนะครับ ก่อนอื่นจารย์หลอยขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อ มื้อคืนนี้นะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ที่ได้มอบรางวัลน้ำใจให้นะครับ หรือว่ามาลัยนะครับ ทางออนไลน์เนาะครับเนาะ มื้อคืนก็เป็นไลฟ์สดกลุ่มปิด EP พิเศษนะครับ น้องเป็ดน้อยกาบกาบ หรือว่าน้องคำล่าก็ผ่านพ้นลงไปนะครับ ผมเนาะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อนะครับ คุณพี่คุณเอื้อยนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ รวมไปถึงแฟนคลับ FC สู่คู่สู่คนนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งไลฟ์สดนำกันเมื่อคืนนี้นะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับรางวัลน้ำใจหรือว่ามาลัยที่มอบให้นะครับเนาะ อันนี้ก็ขอบพระคุณจากใจจริงจารย์หลอยนะครับ พี่น้องครับ พอได้จวดจาดตื่มกันไปเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ขอบพระคุณพี่น้องที่ซอยอุดหนุนปลาแดกนำเด้อนะครับ ปลาแดกกำลังสิมาอีกวันจันทร์ วันจันทร์นะครับ วันจันทร์ปลาแดกกำลังสิมาอีกนะครับ ปุกละ 250 คือเก่านั่นแหละพี่น้อง ปุกหนึ่ง 4 กิโล ปลาแดกตอนนะครับ ปะ เดี๋ยวเข้ามาเบิ่งครับ สำนักงานเนาะ แต่เข้ามาฮอดจอดรถไปอันโฮมใหม่ก่อนนะครับ มื้อนี้งานแล้วเป็นจังใดพี่น้องนะครับ เดี๋ยวสิพาเข้ามาเบิ่งนะครับ สำนักงานคือเก่าคือเดิมพี่น้อง ปะ เอา มีไผอยู่ มีไผเมือ คือแปนเอิดเติดแต่บาดนี่ เมื่อคืนนี่คือคืนม่วนซื่นโฮเซลกันอยู่ <laughs> นักดนตรีก็ทันได้ลุกบ่ ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายโมงนะครับพี่น้องนะครับเนาะ เอา ทางเวทีเครื่องเสียงเพิ่นก็เอาเก็บลงแล้วนะครับ สำหรับเครื่องไฟหลอดไฟก็เก็บลงเบิดแล้วตัวนี้นะครับ เรียบร้อยเบิดแล้วเนาะ กลองเกิงชุดนักดนตรีก็เก็บลงเบิดแล้วนะครับ เหลือแต่ตู้ลำโพงของน้าไพเพิ่นเอาคลุมผ้าไว้อยู่นะครับ นี่นะครับ หลังจากที่ผ่านไปเมื่อคืนก็สนุกสนานครึกครื้นกันทีเดียวนะครับ เดี๋ยวสิลงคลิปตลกให้เบิ่งอยู่ดอกพี่น้องนะครับ เพราะว่าอาจารย์หลอยกะสิได้ไปเอาคลิปตลกมาลงให้พี่น้องเบิ่งอยู่ทางยูทูบนี่แหละนะครับ ตลกเมื่อคืนก่อนที่จะเข้ากลุ่มปิดนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ พอให้พี่น้องเบิ่งกันนะครับเนาะ ไปไสเบิดเนาะทางนี้เนาะ โอ้ย แสดงว่าพากันกินข้าวรอบนึงแล้วนี่ เห็นแต่หอยนี่ ตำบักหุ่งซุปบักเขือนี่ อายา โอ้โห มีลวกตับด้วย
นี่ครับ
สวัสดีครับ อะไรครับเนี่ย โอ้ สวัสดีครับ อะไรครับเนี่ย ก้อยเหรอ
ก้อยเนื้อจ้า
โอ้ ก้อยกับพ่อใหญ่อ้วนบ่ เอาใส่ถุงไว้ก่อน
เหลือ เหลือ เหลือ
ย่านแมงวัน
ไว้กิน ไว้กินตอนไหนจ๊ะ
เนี่ยแหละ นี่แหละ นี่แหละ เดี๋ยวมาแวะ เพิ่งแวะมาถึง เออ มัดไปก่อนก็ได้ลูกพี่
เดี๋ยวกิน
อยู่กับใครบ้างเนี่ย อยู่กับใครบ้างเนี่ย
ก็เก็บขยะช่วยเก็บขยะเก็บขวดไปขาย
ป้าอ้วน อ๋อ เก็บขยะ
เดี๋ยวขยะไปทิ้ง รอรถมาก่อน
เก็บขวดน้ำไปขายด้วยเนาะ ดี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  พอมีรายได้เสริมกันไปเล็กน้อยๆ ป้าอ้วนก็อยู่ แล้วไอ้แอดดี้แซกกี้กลับหมดแล้วบ่
กลับแล้ว
อ๋อ กลับบ้าน
เสี่ยออกก็พ่อใช้ก็อยู่
อ๋อ
อ้วนก็นอนอยู่นี่
โอเค เสี่ยออกพ่อชัยแล้วนี่เด็กๆยังอยู่ไหมเด็ก
โหไปกันหมดแล้ว
ๆมากินข้าว
หมดแล้ว
อ๋อ
ไปนู่นไปบ้านแม่ขนส่ง
อ๋อ ไปบ้านขนส่ง
ไปเที่ยว
โอเค โอเค
เขาน่าจะไปเที่ยวกัน
ไปเที่ยวบ้านแม่ขนส่งหมายถึงว่าบ้านที่นี่หรือว่าบ้านที่มุกดาหาร
ไม่ทราบที่ไหนกันไม่รู้
โอเค โอเค เอาค่อยว่ากันเนาะ โอเคครับพี่น้องครับ นี่เขามากับบ่เห็นไปดอกนะครับ เพราะว่าเพิ่นไปอันธุระเบิดแน่แล้วก็ไปทางอื่นแน่เนาะนะครับ เมื่อคืนนี่ก็โอ้จวดจาดกันนะครับ ทางด้านเวทีนะครับ ตอนนี้ก็อยู่นี่แหละ อยู่สำนักงานนี่แหละนะครับ พี่น้องนะ ว่าสิเข้าไปขอนแก่นอยู่มื้อแลงนะครับ เดี๋ยวจังใดจังสิตัดคลิปอันช่วงตลกให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับเด้อมื้อแลงนะครับ สิได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่ช่วงตลกเล็กๆน้อยๆเนาะครับเนาะ นะ ช่วงตลกไลฟ์สดเมื่อคืนนี้นะครับ ก่อนสิเข้ากลุ่มปิดนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ลอยสิตัดคลิปลงให้เบิ่งอยู่ อ้าว ผู้ใดจะนอนอยู่พู้น โคโลอยู่พู้น เสี่ยออกบ่ เสี่ยออก เสี่ยออก กินข้าวแล้วบ่ออก บ่มีผู้ใดอยู่ละเปข่อยก็ โอ้ ย้ายไปพู้นละเปข่อย เด็กๆก็กลับบ้านไปพักผ่อนกัน เพราะว่าวันที่ 5 วันเสาร์หน้าเราก็จะมาปฐมนิเทศกันนะครับ รวมไปถึงนักร้องที่จะมาออดิชั่นนะครับ ทุกตำแหน่งทุกฝ่ายนะครับเนาะ ว้าย มานอนลี่ยังอยู่พี่ นั่นใส่หูฟังนะ หันบ่ได้ยินนั่น แม่นบ่
นี่
<laughs> ใส่หูฟังแต่ ครับ เว้ย กินแล้วบ่เขา สวัสดีครับ ใครเนี่ย ใครเนี่ย พระเอกน้อย ผู้นายอก
ออกไงจะใครล่ะ
โอ้ ออกไงจะใครล่ะ บ่ได้เมือบ้านนำเขาติ
ยังครับ
แอดดี้ครับ เซกี้เมือแล้ว
ครับ
โอ้ย มาบ่ทันซ้ำ เขาเมือเบิดก่อนล่ะ ไปได้มั้ง
นอนอยู่เถอะสเกต
ฮะ
นอนอยู่นี่เพิ่งไป
โอ้
ไปบางใด
เพิ่งออกไปพร้อมกันกับแอดดี้บ่
ครับ
อ๋อ เสี่ยออกเกิดได้เมื่อคืนเนี่ย นั่นสายฮามาแล้ว สายฮามาแล้วพระเอกลิเกนะจ๊ะ
ครับ พี่น้องเด้อครับ
เสี่ยออกเขาต้องขออันคอนเซ็ปต์นี่ตลอดเนาะ ใส่สอยโซนเส้นใหญ่นี่เนาะ
ครับ
กินไปเขานะปะ
เว้ย
ไปกินก้อย
ได้นี่
บ่
ครับ ตำหุ่งกับมัน
ก้อย
ข่อยเห็นเจ้าตามหานี่อยู่นี่
อันไหน ตามหาหยังเนาะ มันหยังเนาะ จกหยังเนาะ บัดนี้เนาะ โอ้ มันใส่ลายใด โอ้ ใส่ลายนี่บ่ โอ้ ขอบคุณหลายๆ เสี่ยออก เจ้าคือ
ข่อยเก็บ เพอร์เฟกต์แต่ว่า ขวดบางเช้านี่
บ่
ครับ
เจ้าคือเพอร์เฟกต์ แต่เจ้าเก็บมาให้ข่อยเลย ข่อยสิเอาไว้ใส่ขากล้องข่อย เพราะว่าอันเก่ามันสิสนิมสิกินเบิดแล้ว
เออ
ตัวนี้พอได้อยู่เนาะ
ครับ พอได้อยู่นี่
โอ้ ขอบคุณเสี่ยออกมากๆ นะครับ นี่ ขาตั้งกล้องได้แล้ว ได้แล้ว
เก็บขวดบางเช้าเนี่ยครับ
ทำความสะอาดมันซะ
ครับ
แก้ว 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 ได้การเลย แน่นเปี้ยเลยบัดนี้
ครับ
อันเก่าข่อยมันของแรกของแรกกันนะ เนาะ
ครับ
Thank you thank you หลายๆ หมุนใส่ทางนี้ก็ได้ ทางนี้ก็ได้ ได้ใส่ได้สองทางเลย
แน่นอีกปิ๊กเลย
โอ้
เจ้าของผู้ใดผู้
<laughs> นั่นประเทศก้อยยังบุว่าหั่น พอดีละบางอย่างมาเก็บบัตรยอดกฐินนำสนอก
ครับ กิน
กินแล้วแม่นบ่
ตำหุ่งกับมัน
ว่า
บ้วนตับเมื่อกี้นี่
ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ FC อ้ายเอื้อยเมื่อคืนนะครับรางวัลนำใจ
ขอบคุณเด้อครับสำหรับมาไล่นำใจมือขึ้นครับ
ครับ
กับ แม่แดง
แม่แดง
ครับครับ
คุณพี่สาวโคราช
ที่อุดร
บ่ผู้ใดเนี่ยอีกบุไอพี่แม่แดงเนาะแม่แดงแล้วก็พี่อัน
แม่แดง
FC อุดร
ที่อุดรขอบใจหลายๆเด้อครับ
นะครับรวมไปถึงคุณพี่สาวโคราชน้ำหลายๆท่านนะครับที่บ่ได้เอ่ยนามน้ำนะครับพี่เล็กฟรีดอม
ครับ ครับ ขอบคุณหลายๆที่หลาย ท่าน ครับ
นะครับที่มอบรางวัลน้ำใจให้มาพี่เล็กฟรีดอมรวมไปถึงคุณแม่ คุณพี่อันมาเรีย
ครับ
นั่นเห็นบ่เจ้าก็ได้อยู่เมื่อคืนแม่นติจะดีโอนไหนนะ
โอ้ครับขอบคุณครับ
ของคุณแม่อันของคุณพี่มาเรีย
ครับ
หลายๆท่านนะครับที่บ่ได้เอ่ยนามน้ำเด้อครับเด้อ
ได้ยินเพิ่นว่าวันที่ 5จวดอีก
วันที่5นี่คือปฐมนิเทศ
โอ้ปฐมนิเทศ
และก็สิรับออดิชั่นสำหรับ
โอ้
ศิลปินสิมาร่วมสังกัดเพชรลำเพลินนำ
ครับผม
รับออดิชั่นแล้วก็ตกแรงมากก็สิมีไลฟ์สด
ครับ
นะครับเป็น EP อีก EP หนึ่งเป็นอีกตรีมหนึ่ง
ครับผม
นะครับจังไดก็ฝากพี่น้องเฮาคือเก่านั่นล่ะนะครับเนาะเข้ามาเบิ่งแย่งกันแต่ว่าตอนนี้ระว่างว่างๆเฮาสิเฮ็ดหาเฮ็ดหยังแหละเสียออกเฮา
ครับ ยังว่านี่แหละ
เวลาว่างๆก่อนสิฮอด วันที่5นะเฮาสิไปจังไหนมาจังหยังเฮา เฮ็ดอันคลิปเฮ็ดหยังเล่นอยู่นี่บ่เฮาบ่เนาะ
แม่นแม่นครับให้คอนเทนต์สั้นๆ
โอเค เมื่อแรงเขาว่าสิเขาไปหาเล่นขอนแก่นอยู่
อืม
แล้วจังอัน เรื่องคลิปเรื่องหยังเขาจะมาเฮ็ดคอนเทนต์เฮาเนาะ
ครับแม่นครับ
แหน่ลอยออกลอยออกเฮา
แล้ว ครับเลยออกคือเขาครับพี่น้อง
บ่ได้ได้ลอยออกบ่ได้เด้อ
จังถ่ายติดตามครับ
<laughs> ครับผม
ครับผม
โอเคเนาะไปหาเก็บยอดกฐินไปกินข้าวเด้เจ้าบ่กินน้ำข่อยอีหลีติ
ครับ โอ้ยกินวังได้นี่
โอ้
ว่า20 นาทีด้วยพวกผมกิน
บ่
ครับ
พอดีอันเพิ่นนั่นว่า อันมีลาบงัวพ่อจันเพิ่นว่า
ไงรับว่าใช่เยอะ
ลาบงัวอยู่หั่นไปเด้อไปซิมเด้อก็สิกินเด้อ
ครับครับ
ใส่ละยอดผักกฐินเอาสูงๆแน่ต่ำๆหลายเขาสิ มันเขาเหี่ยวใส่เลยติต่ำๆนี่ สูงๆนี่ได้อยู่ดอกโอ้มันเป็นเพียเนาะ โอ้บรรยากาศเป็นตะนอนอีหลีตัวอยู่นี่เจ้านอนกับไผอยู่นี่
ฮะ
เจ้านอนกับไผอยู่นี่
มันนอนเล่นวังได้กับสกี้ซะ
บ่
ครับ
เพิ่นไปแล้วกับอัน
ไปแล้ว
แอดดี้
ครับ
สิพากันมาบ้านบ่จักกันเนาะ
ครับผม เฮ็ดไทยเฮ็ดหน้าเพิ่นบ่
โอเคเอา บัดนี้ก็จังมาตุ่มโฮมกัน ส่วนเรื่องตลกเฮาก็จังว่ากัน นะครับใกล้ๆมือจังมา เว้ามาจากัน โอ้ยอดงามอยู่ตัวผักกฐินนี่ ลังยอดก็เพียลง เอาโอเคบ่ไปกินน้ำสีลาบงัวไป
เอาเลยครับมันแน่น
บ่พอแล้วแม่นบ่ <laughs> เอาในจังไดจังว่ากันเสียออกออกร้อยออกร้อย นะครับเดี๋ยวจังเฮ็ดคลิป ให้พี่น้องเบิ่งนะครับเป็นคอนเทนต์คอนหยังก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ <coughs> ออกร้อยออกร้อย บรรยากาศก็วงเวียงหน่อยวันนี้เพราะว่าทีมงานก็กลับบ้านแน่ ผู้ลางคนก็ยังอยู่แน่เอาผู้สาวทางไหนอยู่ผู้เดียวนี่ โอเค เอาคลิปนี้เอาซ้ำนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะพาขับมาเบิงสำนักงานว่ามีผู้ใดอยู่เนี่ยผู้ใดเมื่อเนี่ยสรุปแล้วเมื่อเบิดสุขดเลยเหลือแต่เสียออกปลาชัย ปลาอ้วนแล้วก็ น้องอีหยังผู้บังหันผู้บ่เอาลาบงัวมาให้อันน้อง จำซื้อเพิ่นบ่ได้ซื้อเพิ่นแปลกๆดอกเพิ่นนี่ นะครับ เอาจะได้จังว่ากันพี่น้องนะครับเนาะสบายดีอยู่ดีมีหยังคือเก่านั่นล่ะครับ ขอบพระคุณหลายๆนะครับ